รางวัลเคลียร์ด่านแปดเคลียร์ด่านสุดท้ายของเขาวงกตป่าโบราณเพื่อโอกาสในการปลดล็อกโดลอนหน้ากากอาวุโสแหวนจุติใหม่สำหรับในด่านนี้จะเจอตัวสีขาวและก็สีแดงเว้ย แล้วทุกคนดูสิงูโคตรถึกไปเลยใจเย็นๆแรดก็ถึกนะถนอมตังไว้ก่อนแล้วก็ด่านนี้ไม่ต้องไปใกล้ป้อมฝั่งศัตรูเลยจนกว่าจะฆ่าตัวเถื่อนฝั่งศัตรูได้อะซึ่งในตอนนี้นั้นผมก็ต้องรีบดันขึ้นไปแล้วโอเค ปล่อยพายๆมาก่อนเลยโดนแน่เลยอ่ะไม่น่าเลยพลาดโอ้โห พายพายดอกเดียวแตกนี่ป้อมเขาจะเถื่อนไปไหนวะเนี่ยใจเย็นๆไม่ต้องรีบดันโอเคเทพกาโอมาแล้วก็ไปเลยแมวคริสตัลประมาณนี้แมวท่องเที่ยวไปนีโอไปหนึ่งที แล้วด้านหลังมันมีกบอบอบด้วยไงแม่งโคตรจะ slow อ่ะมีแค่เจที่แบบต้าน slow ได้อยู่แต่ว่าดีหน่อยที่ตอนนี้แบบอยู่ใกล้ป้อมฝั่งผมเว้ยเลยไม่โดนป้อมฝั่งศัตรูตีซึ่งทรงนี้น่าจะแตกว่ะเจมิตามามาเฮ้ยไม่ไม่ไม่น่าจะได้อยู่กบตีไม่แรงเออเลือดป้อมผมมีตั้งสองแสนสามน่าจะชนะแหละรอบนี้ แต่เสียดายแบบกะจังหวะผิดไปนิดนึงไม่น่ารีบปล่อยพายๆไปตอนแรกอ่ะโอเคพายๆตอนนี้ได้ตบอยู่แล้วก็ไม่โดนป้อมฝั่งศัตรูตีเว้ยต้องรีบเคลียร์ตัวสีขาวซึ่งตอนนี้บอกเลยใจคอไม่ค่อยดีอบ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 ไป อบอบอบไรล่ะเมื่อกี้แมวคริสตันไม่ต้องปล่อยไปเลยนะไซเบอร์แคทเนี่ย ปล่อยไปนี่แตกแล้วดู โดน slow แบบโคตรนานแมวท่องเที่ยวไม่โดน slow อยู่แล้วเรียบร้อยนะเคลียร์กบอบอบไปได้ ใช่ใช่ใช่แมวท่องเที่ยวไม่โดน slow ป้อมตีแรงไม่แรงก็คิดดูอะพายๆดอกเดียวจบเลยอะสามแสนสองสำหรับด่านนี้นั้นจะเจอตัวเอเลี่ยนแล้วก็ตัวเหล็กแล้วก็จะมีป้อมที่จะแบบตีเซิร์กเว้ยซึ่งบอกเลยว่าด่านนี้นั้นผมจะต้องเคลียร์ศัตรูเหมือนเดิมก่อนเว้ยห้ามดันไปใกล้ฝั่งศัตรูเยอะเกินเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยแมวผมก็จะตายฟรีแต่ถ้าเกิดว่าผมแบบเล่นเสี่ยงหน้าป้อมเกินไปผมก็จะมีโอกาสตายเหมือนกันเว้ยนีโอไปหนึ่งทีนีโอไปเพื่ออะไร อีกฝั่งหนึ่งมีแค่จระเข้บ้าบอโอเคใจเย็นๆพยายามแบบถนอมตังไว้ก่อนเว้ยปล่อยแค่แคนแคนปะ แล้วก็แมวกระดองปะไม่ควรจะรีบปล่อยตัวอูเบอร์เว้ย โอเค ได้อยู่ตอนนี้ผมก็จะปล่อยแค่แบบแคตตาซอรัสไปรัวๆเว้ยเพื่อที่จะแบบไป critical ให้เยอะที่สุดแล้วพอศัตรูมาใกล้เงี้ยค่อยปล่อยตัวอูเบอร์ โอเคเริ่มใกล้แล้วนะใจคอเริ่มไม่ดีมาเลยเจมิตามะแคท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 แคลลี่โอเคจะไหวหรือเปล่าวะ ใจคอไม่ดีโว้ยแมวกระดองไปอ่า
งงงงงงมนุษย์แม่งโคตรเถื่อนไปเลย การวางแผนระดับ genius อุ้งองสู้ไม่ได้แล้วมนุษย์
ฉันน่ะแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล แล้วเรียบร้อยนะเคลียร์อุงอุงไปได้คือถ้าเกิดว่าเป็นแคตเตอร์ซอรัสไต้ฝุ่นอะไรประมาณนี้เวลาขี้ใส่อุงอุงอะมักจะไม่ตายเว้ยต้องให้โซบะหรือไม่ก็โมเนโกจิตมาเนี่ยเป็นคนขี้ใส่อุงอุงแล้วมันจะตายเร็วเว้ยมาจังหวะนี้ก็เหลือแค่แบบ ฮิปโปสีมนซึ่งผมไม่มีเจมิตามาแล้วก็แคสลี่แล้วแต่ว่าไม่เป็นไรเหลือแค่เคลียร์ฮิปโปแล้วไปเลยแคสลี่เพิ่มอีกหนึ่งตัวแคลลี่ตีเซิร์กแต่แม่งไม่หลบเซิร์กบ้าบอไม่เห็นจะเก่งอย่างปากเลยว่ามนุษย์ฮะขี้หลายรอบแล้วเนี่ยมนุษย์ไม่เห็นว่าโปจะตายเลยอะมนุษย์หน่อยแน่ไอ้เจ้าฮิปโปแกกล้าว่าฉันละละเรียบร้อยนะด้วยพลังความสวยงามของเจมิตามะก็ทำให้โลกนี้กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่งป้อมมันเนี่ยจะสุ่มตีเซิร์กเว้ยระยะไม่แน่นอนแต่ที่แน่นอนคือ damage แม่งโคตรแรงเมื่อกี้น้องหินโดนดอกเดียวยังตายอ่ะสองแสนเก้าแท่นบูชาปีศาจท้องฟ้านี่แกบูชาปีศาจเหรอให้อย่ามนุษย์ใจเย็นไม่มีคำว่าปีศาจเลยมนุษย์เอาเหรอ <laughs> สำหรับด่านนี้ก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมคืออย่าดันไปใกล้ป้อมเว้ยผมจะต้องตีศัตรูอยู่ไกลๆเพื่อที่ตัวผมนั้นจะได้ฟาร์มตังก่อนเว้ยแมวสลามปะแมวเหล็กปะโอเคเฮ้ยอย่าดันไปลึกเกินใจเย็นๆอดทนไว้ปั๊บแมวกระดองปะแคนแคนปะแมวสลามปะแมวเหล็กปะยังไม่ต้องรีบปล่อยจูเวนห้ามรีบปล่อยตัว Uber เร็วไปเว้ยตอนนี้ป้อมฝั่งศัตรูเหมือนว่าจะไม่ตีแล้วผมก็น่าจะปล่อยตัว Uber ได้แล้ว ตัว Uber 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 มาโอ้โหไม่มีจูเวนบอกเลยเหนื่อยแน่นอนดีนะที่จูเวนราคาถูกเลยสามารถปล่อยจูเวนมารับตีนได้จูเวนอยู่ไหนวะเฮ้ยจูเวนเดี๋ยวค่าตัวนายแพงจังวะเพื่อน ตายเร็วเหลือเกินอือหือโอ้โหแพ้บันบันโอ้ยบันบัน floating งั้นเอาแมวปลาไปแล้วกันไม่นะแคนแคนเข้าไปทำไมโอ้โห แคนแคนแม่งลอดพ้นปืนดูดิทุกคนฟิตแมนแบบ ตบทีเดียวบันบันถึงกับกระเด้งอีกฝั่งหนึ่งไม่ปล่อยตัวโหดมาแล้วอะจังหวะนี้ผมก็เลี้ยงเงินดีครับผมไม่ต้องปล่อยแคนแคนไปเลยจิ้งจอกมันก็ไม่เดินมาด้วยพยายามปล่อยแมวกระดองไปเยอะๆแล้วกันแคนแคนปะประมาณนี้แมวเหล็กเพิ่มโอเคแคนแคนตบดอกเดียวจิ้งจอกถึงกระตายผมจะต้องแบบพยายามดูการเงินดีๆเว้ยปล่อยฟิชแมนไปรัวๆยังไม่ต้องปล่อยตัว Uber ปล่อยไปตัว Uber ก็แตกปล่อยฟิชแมนไปดีกว่าให้ฟิชแมนพยายามเคลียร์บันบันให้เร็วที่สุดพอเคลียร์บันบันได้เป้าหมายต่อไปก็คือตัวเทวดาซึ่งตอนนี้ไปเลยจูเวนเชมิตามะแคสลี่แม่งเอ้ยหมาตีเซิร์กโคตรเถื่อนไปเลยจูเวนจะรอดหรือเปล่าแม่งเอ้ยบันบันก็ยังไม่ตายฟิชแมนนายจะต้องกู้กรุงอโยธยาละเรียบร้อยนะชาวบ้านบางละจันเอ้ยชาวบ้านฟิชแมนสามารถปกป้องอโยธยาเอ้ย สามารถปกป้องฝั่งผมไว้ได้นะและตอนนี้แมวฝั่งผมก็เริ่มดันกลับแล้วนะเหลือแค่หมากระจอกกระจอกหมาเทวดาที่ตีเซิร์กคู่กับป้อมที่ตีเซิร์กจริงๆมันก็ไม่กระจอกนะมันตีแรงอยู่นะแล้วเรียบร้อยเว้ยสามารถเคลียร์หมาไปได้นะบ้านะโดยความเป็นอัจฉริยะของเราได้มาสามแสนจะเจอตัวซอมบี้ที่ตีพิษและก็จะเจอกะปิปลาร้ามาแล้วตัวตีพิษโอเคปล่อยแมวกระดองปะแมวสลามปะฮัลโหลเดี๋ยวนะพลาดไปหรือเปล่าเนี่ยไม่นะเฮดิสผมจะโดนป้อมตีไหมเนี่ยถ้าเฮดิสโดนป้อมตีเนี่ยบอกเลยโคตรโจกแต่ว่าเฮดิสมันก็เลือดเยอะอยู่นะ โอเคยังได้อยู่จังหวะนี้ต้องรีบบุกขึ้นไปแล้วไหนๆก็พลาดพังมาขนาดนี้รีบโถม damage ใส่ฝั่งศัตรูไปเลยดีกว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมแกงกะหรี่ตายเร็วขนาดนี้แม่งเอ้ยทั้งพิษทั้งป้อมตีแรงกะปิปลาร้าก็ตีแรงบ้าจริงผมจะต้องรีบเคลียร์ตัวสีแดงเว้ยต้องพยายามแบบโฟกัสที่ด้านหลังด้วย เดี๋ยวด้านหลังโดนมุดดินไปตบป้อมโอ้โหแล้วด้านหลังโดนตบป้อมไปนิดนึงโอเคแต่ก็ยังได้อยู่นะไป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 เราปล่อยแมวแกงกะหรี่เนี่ยปล่อยแมวแกงกะหรี่ได้ก็ชนะแล้วโปรดเชื่อมั่นในแมวแกงกะหรี่ไว้โอ้โหแล้วซอมบี้มาอีกแล้วเฮ้ยไปเร็วแมวแกงกะหรี่ อือหือซอมบี้หัวจวยปล่อยเฮดิสตัวแรกแล้วกันทับหน้าผมเนี่ยจะได้ไม่แตกที่จะต้องกังวลตอนนี้เลยคือทับหลังเนี่ยแหละโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วเมื่อกี้เห็นหรือเปล่านีโอไปหนึ่งทีไม่ต้องมุดดินเลยนะ โอเคตอนนี้การเงินเหลือที่ สามพัน บอกเลยใจคอไม่ค่อยดีนะปล่อยแคนแคนปะแมวสลามปะฮัลโหลซับเทอรามาเอาซับเทอราไปเคลียร์ซอมบี้หลุมศพแล้วแมวยานอวกาศผมก็กลับอวกาศไปเรียบร้อยนะ แม่งเอ้ยอย่าให้ซอมบี้หลุมศพได้ตีบ้านได้แคทลี่มาก่อนเลยจังหวะนี้ต้อง knockback ศัตรูกลับไปแล้ว knockback เดียวกลับไปหนึ่งทีเกือบแตกโอ้แตกโว้ย หลายรอบแล้วเฮ้ยปล่อยพี่โมฮอคไปก่อนเลยโอเคฝั่งศัตรูระเบิดตัวเฉือนมาแล้วปล่อยแมวสลามไปแคนแคนไปตอนนี้เป่าตุงตันที่หนึ่งหมื่นการเงินก็น่าจะค่อนข้างดีปล่อยปืนนีโอไปรัวๆจะได้แบบทำ damage กับซอมบี้หลุมศพให้ได้เยอะๆแล้วก็ปล่อยเฮดิสมาจังหวะนี้บุกได้ก็ต้องรีบบุกปล่อยแมวทุกตัวที่ปล่อยได้อย่าไปกลัวอย่าไปเกรงอย่าไปกักไว้ปล่อยสุดจัดเต็มจัดแบบอลังการงานสร้างไปเลยไปไปไปดันไปดันไปดันไปต่อให้แมวผมจะโดนป้อมอีกฝั่งหนึ่งตีก็ช่างแม่งมันปืนนีโอมาก็ยิงปืนนีโอรัวๆแล้วปล่อยแคสลี่ป้อมหลุมศพโผล่มาแล้วใกล้บ้านผมแล้วนะจังหวะนี้ต้องแข่งกันว่าใครจะแตกก่อนกันไม่มันก็ผมเนี่ยแหละต้องแตกก่อนเกมนี้ไม่สามารถแตกได้พร้อมกันดังนั้นผมจะต้องทำให้มันแตกก่อนให้ได้เว้ยโอเคแล้วตอนนี้แมวฝั่งผมก็ไปตีป้อมฝั่งศัตรูแล้วไม่สนแล้วเว้ยท้าโถม damage มันเข้าไปปืนนีโอไปหนึ่งทีอย่ามาใกล้บ้านกูนะทับด้านหน้าผมตอนนี้บอกเลยเฮดิสนำขบวนไปเรียบร้อยนะต่อให้จะโดนเซิร์กก็แล้วยังไงล่ะตายเหมือนกันเว้ยโอเคแล้วด้านหลังเข้าเว้ยจังหวะนี้บอกเลยต้องปล่อยแมวแก๊บแก๊บไปหยุดเวลาหลุมศพแล้วหยุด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 มันหยุดมันหยุดมันหยุดมันอุ้ยกระแปลกแล้วแม่งเอ้ยแมวแก๊บแก๊บไปหยุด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 โอเคทำไมชำระล้างมันไม่ได้วะนีโอไปหนึ่งทีแมวสลามไปโอเคประมาณนี้ปล่อยเฮดิสมาไปครับผมไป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 เร็วไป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 เร็วโอเคยังได้อยู่ป้อมผมเลือดเหลืออยู่แค่หนึ่งพันเท่านั้นบอกเลยใจคอไม่ค่อยดีอ่ะตอนนี้แมวฝั่งผมได้ตีป้อมแล้วเว้ยแล้วก็ปล่อยแคลรี่มาครับผมจังหวะนี้บอกเลยน่าจะชนะนะต้องจัดเต็มมาโอ้โหได้มาสามแสนหลายรอบจัดไม่ไหวแล้วทุกคน ขอเปิด max เปิด sniper เลยแล้วกันเซิร์ฟฝั่งศัตรูแม่งโคตรนาน โอเคซากุระมา จากกันโดปะ แมวสลามปะต้องรีบปล่อยยูกิมูระให้เร็วที่สุดเว้ยแมวสลามไปรัวๆแคนแคนปะโอเคเจมิตามะมายูกิมุระไปฟาดหนึ่งทีนะเป็นไงเราฟาดแค่ทีเดียวกอริลล่าถึงกับกระเด็นนะ บอกเลยยูกิมุระโคตรแบกแต่ว่ายูกิมุระก็แตกไปเรียบร้อยนะแบกแล้วยังไงยูกิมุระโหดแล้วยังไงวะนดกอริลล่ามาทีกว่าเว้ย บ้านะกอริลล่ามาถี่เหลือเกินแมวสลามไปรัวๆฮัลโหล ยูกิมุระฟาดหู ยูกิมุระฟาดนกคูกยูฮูได้อยู่ยังได้อยู่เหมือนว่าจะต้องแบบเล่น step รับตีนนะ เพราะว่าตอนนี้แบบฝั่งศัตรูมันปล่อยบอสมาคือแมวผมเอาไม่อยู่เลยเว้ย โดน damage ตายกระจุยกระจายหมดอะ อาจจะต้องเล่นตัวราคาถูกที่เน้นเคลียร์ตัวสีดำส่วนสล็อตช่างแม่งมันกอริลล่าเป็นปัญหามากกว่าเว้ยสล็อตใช้สลามเคลียร์ก็ได้ ถ้าเกิดว่าแพ้เดี๋ยวจะไปจัดทีมมาใหม่แต่ทรงนี้ไม่น่าจะแพ้แล้วแหละ จัดเต็มมาขนาดนี้ เราไปเชมิตามะนี่โอไปหนึ่งทีทำไมอีกฝั่งหนึ่งเงียบจังเลยอ่ะถ้าฝืนได้ระดับหนึ่งศัตรูก็จะหมดเว้ยยังเหลือกอริลล่าอยู่แต่ว่าไม่ใช่ประเด็นแล้วนะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่ปล่อยบอสมาแล้วได้สี่แสน เคลียร์แล้วแมวล่ะขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ